สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆรสหมูสับไส้กรอก บี เค พี
สวัสดีครับ
สวัสดีหลาน
มาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้มาให้คุณหมอช่วยตรวจสุขภาพให้หน่อย
เออแล้วแล้วเป็นอะไรล่ะครับ
โอ้โหขาขวานี่ไม่รู้เป็นอะไร ปวดทั้งคืนเลยลูกเอ้ย
อ๋อมันก็เป็นธรรมดาแหละครับอายุเยอะแล้วขาขวามันก็ปวดธรรมดาแหละ
เฮ้ยไม่จริงอะ ขาซ้ายเนี่ยก็อายุเท่าขาขวาเนี่ยไม่เห็นมันปวดเลย
นี่ ตกลงจะให้หมอตรวจอะไรครับ
อ๋อจะให้คุณหมอช่วยดูแขนให้หน่อย เมื่อคืนนอนไม่รู้เป็นไง แขนขวาเนี่ยชาจ้ะ
อ๋อแขนขวาเนี่ยชา
จ้า
แล้วแขนซ้ายล่ะจ๊ะ
กาแฟจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แขนขวาเนี่ยชา
จ้า
แขนซ้ายกาแฟ
จ้า
งั้นหมอแนะนำให้คุณตัดแขนทิ้งทั้งสองข้างเลยนะ
โอ้ยตัดทำไมล่ะคุณหมอ
ไม่งั้นน่ะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นโอเลี้ยง ไปไป
ไปซื้อโอเลี้ยง
ไปจากร้านเนี่ยโอ้โหมาเล่นอะไรอยู่ได้เนี่ยกาแฟถาไปคนจะเข้าขายข้าวขายของโอ้โห
จ้าจ้า
สนับสนุนโดยซีมาโลชั่น ขนมปังกรอบโฮมี่
เราสองคนพ่อลูกอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้อีกแล้วไปเถอะลูก เป็นอะไรลูก
เอาแม่ไปด้วย
เอาแม่ไปด้วยไม่ได้ไดกุโระเพราะว่าแม่เจ้าตายแล้ว
เอาแม่ไปด้วยเถอะ ถ้าไม่เอาแม่ไปแล้วหนูจะกินอะไรอ่ะหนูอยากกินแม่อ่ะ
เฮ้ย จะบ้าหรือไงเด็กที่ไหนเอามากินศพแม่
อืม
ไปเถอะลูก หลานไปหากินกันข้างหน้า อยู่กับพ่อนะลูก แผนนี้มันต้องชำระ พระอาทิตย์ ไม่เคยลืมวัน พระจันทร์ ไม่เคยลืมคืน ทะเล ไม่เคยลืมคืน ตราบใดนั้น ฉันจะไม่ลืมชำระแค้นให้กับซายูเล่ไอ้ ไอ้คนที่ทำเมียฉันมันต้องตาย มันต้องตาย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  อะไรลูก
พอเถอะมันไม่ตายอ่ะเขาจะตายแล้ว รถมีพอรถ
ขึ้นรถเถอะลูกเออเร็วเร็ว ตั้งทีลุก เดี๋ยวโคโลไปลูก เดี๋ยวโคโลไปนะลูกตอนนี้ลูกนะ เอาไว้
ほらよ
ซายุเล่ซายุเล่
愛し
โอ้ลูกพ่อ
きものよ、ほらよ、汚れなく危うきものよ、時を選び取れず命受けし者よ、親も選び取れず。
เหนื่อยสายตัวแทบขาด
โอ้
โอ๊ย
โอ้โห
ลูก
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยเจ้
อ๋อไม่ได้แบกอะไรเหนื่อยเหรอ เออ
เหนื่อยอีตอนไปเอาฟืนมาได้แหละนี่
เอาวางวาง
เอามาวางนี่
โอ้ โอ้ย
เบาๆสิ
โอ้ ย
นี่ไว้เงี้ยลูกโอ้ยนี่
โอ้ย
พักนี้นะว่าไหม ออกไปหาไม้ตัดฟืนกันทั้งวันเนี่ยไม่ค่อยได้อะไรอะนะ
นั่นน่ะสิ
ไม้ดีๆอะมันหายาก ออกไปนะเจอแต่ไม้ป่าเดียวกันเนาะ
มาป่าเดียวกันอะไร
ไม่ได้พูดถึงอย่างนั้นหมายถึงว่าออกไปป่าเดียวก็ได้ไม้มาแค่นี้เฮ้ยแต่อย่างน้อยนะพวกเราได้ไม้มาน้อยแต่ก็มีไม้ดีมานะ
ว่าจริงเหรอมีไม้อะไรบ้างอะ
นี่อันนี้เลย ไม้สัก
ดูยังไงไม้สัก
นี่ไงมีสักห้าแถวด้วย
ไปจากตอนไหนอะ
เมื่อกี้ผ่านมาในป่าเจอจันหนูก็สักให้
อุ้ยอาจารย์หนูทำอะไรอยู่
ถามเยอะ อ้าว โอ๊ย
โอ้ย
นี่ แล้วกลับมาตั้งนานแล้ว ซาบุสามีฉันไปไหนแล้วโทรรู้ผัวแกไปไหนนะคะ
เออ
นี่ ทุกคนพวกเรากลับมาแล้วจ้าพ่อจ๋าพวกเรากลับมาแล้วจ้า
โอ้ยพี่โตลูกจ๋าเมียมาเหนื่อยๆเอาหน้ามาต้ามาให้กินมั่งได้ไหมอากากา
เออเงย อายิโนอาเกโล อาริกโต ไอเอชาเอชา ชา ชาชาหน่อยแม่
โอ้ย โอ้โห โอ้ยตาย ตายตาย
อะไร
ร้องเพลงไม่ได้ดูชุดเลย
ทำไม
นี่เขาเล่นญี่ปุ่นกันใส่ยูกะตาเต็มขนาดนี้มาเอชาเอชาอะไรอ่ะ
ที่ญี่ปุ่นไม่มีเพลงฉ่อยไง
ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่
เอา
ปลอดภัยหรือเปล่าพวกโชกุนมันมาเปล่า
ปลอดภัยจ้าข้างนอกนะปลอดภัย
ข้างนอกมีคนไหม
ข้างนอกนะไม่มีคน
ไม่มีคนแล้วหมาพูดเหรอ
เบอร์
โอ้ยพี่จ๋ามาเถอะออกมาข้างนอกไม่มีพวกเรามีแต่พวกโชกุน
เออเฮ้ย
ไม่มีโชกุนมีแต่พวกเราจะออกมา
โอ้ย
แหมนี่พ่อ พ่อก็เป็นถึงหัวหน้าหมู่บ้าน
เออ
ทำตัวขี้ขลาดใจมดแบบเนี้ย
เอออยู่ลิเอ็งทำไมพูดอย่างนั้นรู้ก็รู้อยู่ว่าไอ้พวกโชกุนเนี่ยมันใจร้ายนี่มัน
จริงด้วยลูก
ใช่
ต้อนนะผู้ชายจับผู้ชายไปใช้งานแล้วก็ไปออกสนามรบนี่ผู้ชายนี่ตายกันหมด
ใช่แล้วก็
บ้างก็ตายบ้างไอ้บ้างก็ไม่ไหวแล้ว
น่า
อยู่ที่เนี่ยอันตรายมากต้องคอยระวังไอ้พวกโชกุนระหว่างที่เราอยู่ที่เนี่ยวันหนึ่งก็โผล่ออกมา เห็นเต่าตัวหนึ่งมันคลานตุ้มเตี้ยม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 แวบเดียวก็มีกระต่ายวิ่งนำออกไปแล้วไอ้กระต่ายก็ไปนอนหลับข้างหน้า
โอ้ย
กระต่ายกระเต่ามันวิ่งแข่งกัน
เหรอเหมือนเหมือนที่เราเราไปหาฟืนเลยเราเจออะไรอ่ะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เขาพูดอะไรของเขาอ่ะ
ที่มึงพูดเมื่อกี้อยู่ตรงไหนวะในบทอะ
น่าเบื่อน่าปวดหัว ทั้งหมู่บ้านเนี่ยไม่เหลือใครนะผู้ชายเหลือก็อยู่แค่เนี้ย
ก็
แล้วเป็นผู้นำหมู่บ้านนะทำไมขี้ขลาดขนาดนี้ฮะ
เอาทำไมอะ
อยู่แต่กับบ้านปล่อยให้เมียกับลูกเนี่ยออกไปตัดไม้ตัดฟืน
ก็นี่ไงนี่ไงเป็นผู้นำก็ต้องอย่างนี้
อ่า
ต้องรักษาชีวิตผู้นำไว้แกน่ะเป็นเมียของผู้นำแกต้องออกไปก่อนถ้าเกิดเป็นอะไรก็ต้องเป็นก่อน
อ่า
อ่ะถ้าเกิดผู้นำเป็นอะไรไปซะแล้วแล้วใครจะนำอ่ะ
ใช่
ดูสิคิดก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นอกเห็นใจเมียกับลูกเลยรู้ไหม
เออ
วันนี้ฉันออกไปในป่าไปหาไม้ตัดฟืนเนี่ย ฉันเจออะไรเข้า
อะไรเข้าอ่ะ
แกถามอะไร
ไม่ใช่แกพูดอะไรมา
ไม่ได้เจออะไรเข้าอย่างนั้นคือฉันไปเจอเหตุการณ์อะไรมา
อ๋อ ก็ว่าสิ
ก็ว่ามาสิฉันเจออะไรเข้าก็นึกว่าอะไรเข้า
อืมฉันเนี่ยนะ กำลังออกไปตัดฟืน ระหว่างที่ฉันเนี่ยเจอต้นไม้ใหญ่ๆต้นหนึ่งสวยมากเลย ฉันก็ใช้ขวานของฉันเนี่ย จะอัดเชยต้นไม้
จาม
จา น เหมือนกัน
จาม
ครั้งแรกปัก ปัก ปักครั้งที่สามขวานฉันน่ะหล่นลงไปในน้ำฉันน่ะนั่งร้องไห้ฟูมฟายอยู่ตั้งนาน
อ๋อเหรอ
ดีนะที่มีเทพารักษ์ญี่ปุ่นขึ้นมาช่วย ทำไม
พอก็ไอ้กระต่ายกระเต่าเมื่อกี้เลย
ไหนตรงไหนไว้เทพรักษ์ญี่ปุ่นเลยอ่านตรงไหน
ฉันจะบอกให้นะถ้าเกิดว่าไอ้พวกโชกุนมันมาจับพวกแกสองคนไปอ่ะจับไปได้สักก็ดีพวกฉันเนี่ยจะได้ไม่ต้องมานั่งระวังมานั่งพะว้าพะวงพวกแก
เออจะบ้าไงผู้ชายก็เหลือกันแค่นี้แล้ว
ใช่
ผู้ชายในหมู่บ้านเราหมดแล้ว
แต่แหละถ้าแกขาดผู้ชายอย่างพวกฉันสองคนน่ะพวกแกจะทำยังไงฮะ
เออ ให้พวกแกทั้งสองคนตายไปโดนจับไปน่ะดีแล้วเพราะว่าฉันน่ะจะได้หาผัวใหม่หรือไม่ก็ไปประกวดสมัครอะอะไรนะ
แกบอกฉันว่าแกจะไปเป็นนางเอกเอวีใช่ไหม
ใช่แล้วฉันจะไปสมัคร
แค่เอก็วีมึงยังจำไม่ได้อีกเหรอ
จะไปเป็นนางเอกเอวีโอ้ยแล้วผู้ชายในแคว้นนี่ก็โดนจับไปหมดแล้วเหลือแต่คนแก่ก็คนพิการ อ่ะแล้วก็จะเอาใครเป็นผัว
เออ ฉันน่ะก็เลือกคนพิการน่ะสิยะเพราะว่าคนพิการเนี่ยนะเวลามีปากมีเสียงกับมันนั้นมันไม่ทำอะไรเราเพราะมันไม่มีแขนไม่มีขา แล้วแกลองคิดดูนะไอ้โทนุ ว่ามันใช้อะไรก็ประตู
อะไรของมัน
มันคนละมุกกัน
เอ้า
ก็มาปนกันทำไมเนี่ย
สนับสนุนโดยแป้งเย็นไอโอเดิม
หรือว่าพวกเราเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่อื่นจ๊ะ ที่ที่มันห่างไกลจาก พวกโชกุน
เออก็ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ก่อนจะย้ายไปที่อื่นเนี่ย ฉันสงสัยมากเลย ฉัน กับลูกเนี่ยออกไปหาหาหาฟืนกันเนี่ยแกสองคนผู้ชายอยู่ที่บ้านอ่ะ อยู่กันสองคน
อ่ะกระสุนสองคนไง
แอบทำอะไรกันเปล่า ฮะ
จะบ้าไงผู้หญิงออกไปหมดแล้วผู้ชายสองคนมันก็ต้องทำมาสิ
ทำอะไร
เอ้า
ทำอะไร
คุยคุยกันถึงเรื่องผู้ชายเพราะผู้หญิงไม่อยู่ไม่อยู่แล้วเนี่ยคุยกันเรื่องของผู้ชายได้ถ้าผู้หญิงอยู่เขาไม่คุยกันหรอก
ใช่โล่งอกไปทีนึกว่าเขารู้กันหมดแล้ว
เอาอย่างนี้ เพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนนะ ฉันก็ทนการรีดไถของไอ้พวกโชกุนไม่ไหวแล้วเหมือนกันแหละ เราย้ายกันดีกว่านะ
เออเฮ้ย
ดีไหมลูก
งั้นรีบย้าย
เฮ้ยแกเห็นด้วยป่ะ
เห็นด้วยดิ
ฉันเห็นด้วย
เห็นด้วยเอ้าทำไมจะไม่เห็นนะ เห็นว่าไง โอ้ยย้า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 ย
ไป
หยุดไปไหนไม่ไหนแล้ว
โอ้ยนั่นไงมัวแต่คุยกันย้ายไม่ทันแล้วต้องการ
หยุดอย่างนี้เลยนะ นายน้อย
พวกท่านจ๋า คือผู้ชายในหมู่บ้านของเราเนี่ย ก็เหลืออยู่แค่ตาแก่สองคนนี้เท่านั้นน่ะอย่าเอาไปอีกเลยนะ
นี่แม่สาวน้อย
เฮ้ย นี่ หยุดนะ ผู้หญิงคนนี้คือลูกของข้า อย่าทำอะไรลูกข้าเลย ถ้าจะแตะเนื้อต้องตัวแตะข้าพอ
เฮ้ย ของใช้แล้วอ่ะข้าไม่ชอบ
โอ้
เออของใช้แล้วก็ไม่เอาไปไว้เชียงกงไป
ไม่ใช่อะไรรถ
นี่วันนี้นะ ข้าไม่ได้อยากต้องการตัวผู้ชายหรอก
อ่ะ
แต่ทหารในกองทัพข้าน่ะ อยากได้ผู้หญิงไปเอาอกเอาใจ ข้าน่ะก็เลยอยากได้ผู้หญิง
เดี๋ยวที่ท่านมาเนี่ย ท่านต้องการตัวผู้หญิง
ใช่
ไปเอาอกเอาใจพวกทหารทั้งกองทัพเหรอ
ถูกต้อง
ลูกเอ้ย ศึกครั้งเนี้ย แม่จัดการเอง
เฮ้ย
โอ้โห
นี่
ไม่ไหวแล้ว
ถามจริงๆเลย มีเลยาเป็นไอดอลหรือเปล่าวะเนี่ยฮะ
ก็นิดนึงเนี่ยตั้งแต่ตัวใหม่มาเป็นแม่แล้วเนี่ย
ไปท่านเคนตะจับตัวผู้หญิงมาให้หมด
เอ๊ะทหารไปจับตัวผู้หญิงมา
หยุด ถอยไป
เฮ้ย
เฮ้ย จะไปเชื่อมันทำไมเล่า
ไม่คนง่ายนะ
เฮ้ยเอาจับตัวผู้หญิงมา
หยุด ถอยไป
เฮ้ย
จะถอยไปทำไมกับเขาเนี่ย
จะไปกลัวมันทำไมจะไปเชื่ออะไรคำสั่งมันคำสั่งนายน้อยสั่งให้ไปจับต้องไปจับมัน ไป
เฮ้ยหยุดนะ เราไม่ยอมให้ท่านจับผู้หญิงของเราไป
อุ้ยอุ้ย หัวเจ้าหัวเจ้า
ไม่ยอมง่ายๆหรอก
โซบู วันนี้ท่านทำหน้าที่ผู้นำได้ดีมากปกป้องพวกข้าท่านแมนมากเลย
เฮ้ย จับทำไมเนี่ย
ถอยไป ถอยไปไกล
ไอ้เจ้าลูกเจ้าลูก
ๆหากว่าจะจับผู้หญิงของพวกข้าไปแล้วก็
โคมันโคมัน
ให้ข้าสั่งเสียเมียข้าซะก่อนโชคดีนะจ๊ะ
เออไอ้เจ้าลูกไอ้บ้านึกว่าจะช่วยข้า
โอ้ยจะช่วยได้ยังไงแล้วดูดิมันเตรียมไม่จ่ายค่าอาหารแล้วนะ
อะไรอะ
อะไรวะมันเตรียมชักดาบ
ฆ่ามันก่อนเลย
อย่าเสียเวลาเลยดีกว่าเข้าไปจับตัวผู้หญิงมาให้หมด เฮ้ยหยุด
ほらよあどけなく愛しきものよほらよ
เฮ้ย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 เจ้าเป็นใครฮะบังอาจมาห้ามเราฮะ
เขาเอาปลาไหลมาขายมั้ง
ปลาไหลเหรอ สภาพเหมือนลูกนกตกมาจากต้นไม้ หุบปากของพวกเจ้าได้แล้ว เจ้าอยากรู้ใช่ไหมว่าข้าเป็นใคร
เฮ้ยเฮ้ยท่านเคนตะ มันมันไออิโตนี่มันยังไม่ตายอ่ะ
นี่อิโตะเจ้ายังมีชีวิตอยู่อีกเหรอฮะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยอาชีพเก่าล่อนพระเหรอฮะ
ข้ายังไม่ตายง่ายๆเลยเว้ย ในเมื่อข้ายังกำจัดคนอันธพาลอย่างพวกเจ้าไม่หมดสิ้น
ถ้าพวกแกแน่จริงเลยเข้ามาเลย พ่อข้าเจ๋งอยู่แล้ว ไม่ต้องมาทีละคนรวมเป็นหมู่คณะเข้ามาเลย
เหรอ หมู่คณะ
ทำไมอ่ะ
นอนเฉยๆลูกไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวพ่อจัดการเองไดโกโล
ท่านเคนตะ ข้าว่าช่างพวกชาวบ้านก่อนเถอะ
อ๋อชาวบ้านนี่ปล่อยไว้ก่อนใช่ไหม
ไปจัดการไอ้โต๊ะ
ได้ ได้เลย
ไอ้หยุดก่อน เจ้าไม่เห็นเลยว่าข้ามากับลูก จะฆ่าคนทั้งที ทำไมต้องฆ่าต่อหน้าเด็กด้วยวะ
นี่ลูกเหรอ
ก็ใช่สิ
สภาพ สภาพเหมือนเจ้าอาวาสอาพาธยังไงไม่รู้
อุปากของเจ้าได้ละ นี่คือเดโกโลลูกชายของข้า ถ้าจะฆ่ากันแล้วก็ ให้ลูกข้าหลบไปก่อนข้าไม่อยากให้ลูกข้าจำภาพที่ไม่ดี หลบไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยก่อนนะลูก
ครับพ่อ
เดี๋ยวพ่อตามไป ลูกครับปลอดภัยแล้วโอ้โห จะทำอะไรก็ว่ามา
ไอ้ ดอกเตรียมตัวตาย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย พวกเจ้าจะวนหาอะไรกันนักหนาเนี่ยเวียนหัวหมดแล้ว ข้ามดิ เขาบอกให้ฆ่ามันแค่นี้สู้ไม่ได้เหรอ
ใครจะไปสู้มันได้ล่ะไม่รู้ว่ามันชักดาบแล้วข้าเนี่ยโดนฟันตอนไหนก็ไม่รู้ นายน้อย
ไอ้ตก แก มันต้องเจอข้า แต่ไม่ใช่วันนี้นะ ไม่ว่างสู้ด้วย
เอาเฮ้ย นายน้อย นายน้อยจะเพ่นไปไหนล่ะเอ้าพวกเราจะอยู่ทำไมล่ะเพ่นไปดิวะ
เฮ้ย
โอ้โหเร็วเหลือเกิน เร็วจังไปไปดิจะอยู่ให้มันชักดาบอีกเหรอไป